มา ออกจากวัดเลี้ยวขวาเข้าลพบุรีถึงหลังตลาดปากบางตอนไฟเลี้ยวขวารถตามหลังมาสามคันแซงซ้ายรถทัวร์ทันจิตออกจากปั๊มน้ำมันวิ่งเข้าชนทันทีเที่ยงสี่สิบห้าพอดีนาวาตรีวาดเกตแก้วลอยขึ้นหลังรถทัวร์ไปเลยพวกตลาดนึกว่าหนังสือพิมพ์ลอยไปก็เนื่องจากแกใส่เสื้อขาวกางเกงขาวนี่หลังหัก อาตมาไหลชนเหล็กหักไปเลยแล้วกระจกครูดเอาหนังหัวไปอยู่ตรงท้ายทอยหมดหัวขาวเลยคอพับไปที่หน้าอกหมุนได้เลยเลือดเต็มจมูกกระจกมันบาดอาตมาก็บินออกไปแบบนกออกห่างรถไปประมาณยี่สิบวาแต่เดชะบุญว่ามือดีอยู่มือนึงจับขึ้นมาอาตมาก็ลองคลำว่าเราคอหักไปหรือนี่ตาไม่สัมผัสหูไม่สัมผัสตายหมดแล้วทั้งตัวแต่มือดีสติดีแต่กลับไปหายใจได้ที่ท้องพองหนอยุบหนอใช้ได้นะใครอยากจะรู้ว่าสะดือหายใจได้ลองไปคอหักดูนะคนขับก็สลบอาตมายังพูดได้เพราะสติดีอยู่ที่ลิ้นปี่จำไว้แล้วหายใจทางสะดือได้ กำต้มเต่ามาซ้ำพอดีตรงนั้นเขาทำอิฐเท่าแก่เขาก็ขับรถมาอาตมามือยังดีอยู่อกข้างก็เสยค้างไว้มันไม่มีความรู้สึกพอรถแล่นถึงวิทยาลัยเกษตรได้ยินเสียงแว่วแผ่วมาแต่ไกลเสียงดังนี้สมน้ำหน้าสมน้ำหน้าได้ยินมาเรื่อยๆเดี๋ยวต้องซ้ำเดี๋ยวต้องซ้ำคอหักแล้วก็ยังไม่รู้สึกสงสารจะมาซ้ำสักประเดี๋ยวเห็นเต่าพอเห็นเต่าเท่านั้นแหละฝาหม้อน้ำรถอยู่ตรงนั้นหลุดพรวดลวกเอาเราคนเดียว หมอใหญ่สั่งให้อาตมานอนตรงๆบนรถซึ่งมีลูกล้อเล็กๆให้บุรุษพยาบาลเอาเข้าห้อง ไอ ซี ยู โดยด่วนจัดการเย็บหนังที่มันถลกไปนี่ก่อนอาตมาก็อธิษฐานไปเรื่อยๆมือดียังมีอยู่อีกมือหนึ่งนอกนั้นตายหมดแล้วแต่ยังหายใจได้ที่ท้องพองหนอยุบหนอตลอดบุรุษพยาบาลสองคนก็ใส่รถเต็มที่รถก็เกิดตกร่องประตูเหล็กโครมล้อพังหมดแพทย์อีกคนบอกตายเสียแล้วละมังหว่าเปล่าเลยคอลั่นกรวบเข้าที่เลยคือติดเลยลืมตาเห็นเลยหายใจไม่ออก พอคอติดปวดก้นแทบหลุด เปรตปากเท่ารูเข็มพอกลับไปถึงสิงห์บุรีเราก็จะแย่อ้าปากไม่ขึ้นผลสุดท้ายก็หิวน้ำเหลือเกินกินไม่ได้ต้องหยอดด้วยหลอดกาแฟต้องดูดดูดก็ไม่เข้าเวลาฉันเช้าก็ใส่เข้าไปข้างๆเลยมานึกในใจนึกถึงยายได้เจ้าต้องเป็นเปรตปากเท่ารูเข็มกินอะไรไม่ได้จริงๆตั้งห้าสิบวัน นอกเหนือจากกินไม่ได้แล้วพูดไม่ได้ด้วย ขอน้อมกราบหลวงพ่อจรัญ